สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ไม่รู้ทำไมสินะ คนที่ใกล้จะแตะความสำเร็จแล้วเนี่ย ชอบมาดูคลิปนี้กันจังเลย นัดกันมาเหรอคะ ดูหน้าสำรับหน่อย โอ้โห เจง หรือแตะไปแล้ว หรือแตะไปแล้ว แล้วอยากจะแตะขึ้นไปอีก อยากจะไต่ขึ้นไปอีกหรือเปล่า Empress ค่ะ Empress คือแบบเขาเรียกว่ามหาจักรพรรดินีอ่ะ คือที่สุดของความอมตะแห่งความสำเร็จ <laughs> ฆ่าไม่ตาย <laughs> มีอะไรที่มันจะมาแบบรวดเร็ว รวดเร็วแบบจะมีทั้งภารกิจข้อความต่างๆนานาอะไรไม่รู้ล่ะที่คุณรอคอยอยู่อ่ะ ความรักการงานการ take action หรือคุณจะต้อง take action หรืออะไร เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ขอเปิด แม่แต่ตอนนี้ตัดสินใจนิ่งอยู่เนาะ ตัดสินใจนิ่งอยู่ โอ้โห มันจะแตะความสำเร็จแต่มันไม่แตะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไง มันแฮงแมนไง เออ ทำไมล่ะ <laughs> ทำไม มันแกะเชือกออกจากที่ขาไม่ได้เหรอ ไม่มีคนมาช่วยหรือยังไงอะไม่มีคนมาช่วยก็แกะเองเลย เออ ลวงตบลงมาก็ไม่เป็นไร ยอมเจ็บตัวหน่อยแล้วกัน คนเราบางทีมันก็เฉือนเนื้อ ต้องเฉือนเนื้อตัวเองบ้างนะ มันต้องยอมเจ็บบ้าง แล้วชัยชนะมันจะมา อืม เจง ไม่ได้ อันนี้ อันนี้เปิดไพ่สดจริงๆนะ โอ้ เป็นคนมี sixth sense เป็นคนสายมู เป็นคนเล่นแร่แปรธาตุอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่กำความลับอยู่ในมือ เป็นคนที่รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา หรืออาจจะกุม อะไรบางอย่างอยู่เช่น ถือครองโฉนด ถือครองทรัพย์สิน ถือครองอะไรบางอย่างที่สำคัญสำคัญอยู่ โอ้ย ถ้าเป็นนายหน้าก็มีเกณฑ์จะขายได้นะ โอ้โห ได้ หรือว่าจะขายเองนี่ก็มีเกณฑ์นะ ขอให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางหน่อย อ่า ดีดีดีจริงๆ แตะความสำเร็จ เผลอๆแตะแล้วด้วย แตะแล้วด้วย แล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองยังไม่สำเร็จ เนี่ยมันมีเหมือนกับว่าอาจจะยังทำไม่สุด ทำไม่สุดหรือยังคิดอะไรบางอย่างอยู่ ยังทำไม่ได้ครบทุกขั้นตอน ยังเหมือนประวิงเวลาหรือรออะไรสักอย่าง รอความช่วยเหลือ หรือรอโอกาสอะไรบางอย่างไม่รู้ เกี่ยวกับออนไลน์ช่วยได้ คนใกล้ตัวช่วยได้ ไม่เป็นหอกข้างแคร่นะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยว เขาเรียกว่า ความรู้สึกดี ความสำเร็จแม้กระทั่งเรื่องของความรักด้วยซ้ำความการเงินการงานหรืออะไรที่เคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดียวท่านจะประทานมาให้แล้วขึ้นอยู่กับพลังบุญของแต่ละคนน้อยมาก แม่หมอจะบอกว่าเวลาที่ดูดวงหวานเนี่ย ถ้าหมอดูบอกว่าอันนั้นจะดีอันนี้จะดีเนี่ยคุณย้อนกลับไปอีกสักสองปี คุณลองดูซิว่าที่ผ่านมาคุณทำบุญทำดีมากน้อยแค่ไหน นะบางคนบอกโอ้โหทำมาตลอดเลย แต่อย่าลืมว่าคนเรามีทั้งกรรมเก่าบุญใหม่กรรมใหม่มันหลายๆอย่างแต่ว่าถ้ายิ่งเราทำบุญก็จะยิ่งมีสิ่งที่หนุนได้เร็วขึ้น นะคนอยู่ด้วยบุญนะคะบอกไว้เลยว่าคนอยู่ด้วยบุญเขาให้ทำบุญ ทำบุญค่ะทำบุญแล้วก็กรวดน้ำลงดินด้วย ความสำเร็จความเมตตาอารีสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่น จะทำให้คุณประสบกับความมั่งมั่นคงมั่งคั่งไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้คำนี้พูดแล้วลิ้นจะพันกันตลอดเวลา แต่เขาบอกค่อยๆทำค่อยๆเจียระไนไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีผลงานและเป็นทุก คือเขาเรียกว่า ได้เก็บเกี่ยวผล ทุกอย่างไม่ได้ทำแล้วศูนย์เปล่าจะได้มากได้น้อยแล้วแต่พลังบุญอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะภารกิจหรืออาจจะมีคนมาส่งมอบอะไรดีๆให้ มียานพาหนะสีขาวเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เป็นเขาเรียกว่าลาภสัตว์สองเท้า สองเท้าสี่เท้า รถก็ได้คนก็ได้รถยนต์ก็เป็นได้สีขาวหรือเป็นคนที่หนุ่มๆหน่อยนะคะ ใช้รถสีขาวประมาณเนี้ย คุณเป็นคนที่ฉลาด เก็บความลับเก่ง รู้ว่าด้านไหนจะต้องแสดงออกมาด้านไหนที่ควรจะต้องเก็บเอาไว้ เก็บความลับได้และถือครองบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากอยู่ในมือมหาอำนาจอยู่ในมือของคุณ แต่ข้อเสียคือ บางทีมันก็เบื่อมันก็เหนื่อยกับภารกิจเหลือเกินแล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองทำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่มันอยู่กับตัวเองมันยังดีไม่พอมันยังมันยัง ไม่สำเร็จอะทั้งที่จริงๆมันแตะความสำเร็จไปแล้วนะเนี่ยมันแตะไปแล้วนะได้คิงเหรียญนะคะ ยังไงก็มีมีเงินมีสิ่งที่ดีมีทรัพย์สินอยู่กับตัวมีความมั่นคง มีสิ่งเขาเรียกว่าความรู้สึกดีๆมีการที่แบบว่าเกิดใหม่ เป็นดอกทานตะวันนะมีภารกิจที่ต้องทำแล้วก็ยังมีความสุขมี อะไรที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอมันไม่มีวันตายที่บอกว่ามันฆ่าไม่ตายอะค่ะนะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณให้พร พรที่คุณเคยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ท่านช่วยและนี่เลยไพ่พิเศษของสำรับนี้ ความสุขความสมบูรณ์ชัยโยโหหิวเห็นไหม ได้ของกินอร่อยอร่อยได้ของโปรดแล้วไม่สนใจแล้วมีความสุขมากแล้วก็ระวังว่าน้ำหนักตัวจะขึ้นนะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ